สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคมนะครับ 2565 ก็มาพบปะกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับการสรุปข่าวสำคัญ วันนี้แอดมินมีหัวข้ออยู่ 3 ประเด็นนะครับที่จะมารายงานแล้วก็เน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมนะครับรวมถึงทิ้งท้ายนะครับจะพูดถึงเรื่องของที่ประชุมครม.สักนิดหนึ่งนะครับว่าพรุ่งนี้ที่ประชุมครม.เนี่ยนะครับเขาจะมีการกลับมาประชุมกันทุกวันอังคารเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ สัปดาห์ที่แล้วมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับก็เลยเลื่อนจากวันอังคารเป็นวันจันทร์นะครับส่วนสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีการประชุมกันเหมือนเช่นเคยเพราะว่านะครับหลังจาก ผ่านวันพุธที่ 27 ไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงหยุดยาวนะครับเนื่องจากเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 นะครับแล้วก็ลากยาวไปจนถึงช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อหลักๆวันนี้นะครับมาเน้นย้ำเรื่องของมาตรา 40 ในประกันสังคมนะครับแล้วก็เงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมเพราะว่าหลายท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับเดี๋ยวจะไป ตำหนิหรือว่าด่าหน่วยงานภาครัฐแบบไม่เป็นธรรมนะครับก็อย่างที่บอกนะดีก็ว่าดีไม่ดีเราก็ต้องว่าไม่ดีส่วนอะไรที่ควรจะต้องมาช่วยเน้นย้ำก็เน้นย้ำกันไปนะครับรวมถึงการ แจ้งเตือนนะครับในพื้นที่ 10 จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยให้เฝ้าระวังระดับน้ำนะครับในแม่น้ำเจ้าพระยาที่อาจจะ ล้นเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรได้นะครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องของมาตรา 40 มาตรา 40 เนี่ยนะครับเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับทางประกันสังคมได้ออกประชาสัมพันธ์ข่าวสารมาแอดมินก็ได้รายงานไปหลายครั้งด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่านะครับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่มีการนำส่งเงินสมทบเกินจำนวนในช่วงที่ประกันสังคมประกาศลดอัตราเงินสมทบนั้น นะครับตั้งแต่เดือนสิงหาคม 64 นะครับจนถึงกรกฎาคม 65 ปีนี้ ตลอดระยะเวลา 1 ปี 12 เดือนที่ผ่านมานะครับลดอัตราเงินสมทบเหลือ ทางเลือกที่1เนี่ยเหลือ 42 บาททางเลือกที่ 2 เหลือ 60 บาทและทางเลือกที่ 3 เหลือ 180 บาทแต่บางท่านมีการจ่ายล่วงหน้าไปบ้างนะครับหรือบางท่านในช่วงปี 65 ตั้งแต่กุมภามาเนี่ยกฎหมายประกาศล่าช้านะครับผ่านครม.กุมภาแต่มาประกาศลงในราชกิจจาต้นเดือนพฤษภาทำให้ บางท่านที่จ่ายในช่วงที่กฎหมายยังไม่ลงประกาศในราชกิจจาเนี่ยต้องจ่ายในอัตราเต็มนะครับเพราะนั้นล่าสุดประกันสังคมก็ใช้วิธีการ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้น นะครับซึ่งท่านผู้ชมมีหน้าที่อย่างเดียวคือไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัญชีธนาคารนะครับผูกเข้ากับเลขบัตรประชาชนนะครับธนาคารไหนก็ได้ทั้งหมดเลยส่วนท่านใดที่มีอยู่แล้วนะครับจากมาตรการภาครัฐอย่างเช่นปีที่แล้วการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา40หลายท่านก็ผูกพร้อมเพย์อยู่แล้วอันนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเพียงแค่เช็คว่าบัญชียังมีการเคลื่อนไหวอยู่หรือไม่นะครับบัญชีถูกปิดไปหรือยังชื่อนามสกุลในบัญชีธนาคารถูกต้องตรงกับชื่อนามสกุลในระบบประกันสังคมไหมนะครับเพราะบางท่านอาจจะมีการไปเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อพอมันไม่ตรงเข้าขึ้นมาเนี่ยนะครับการโอนพร้อมเพย์จะถูกระงับหรือโอนไม่สำเร็จนะครับเรื่องนี้ท่านผู้ชมก็จะต้องแจ้งไปที่ประกันสังคม และการโอนนั้นนะครับจะมีการโอนเพียงแค่2รอบนะครับจะมีการโอนเพียงแค่2รอบเท่านั้นกับการโอนพร้อมเพย์ นะครับก็คือนี่ครับรอบแรกนะครับ รอบแรกเนี่ยจะโอนในวันที่8ถึง11นะครับโอน4วัน8 9 10 11นะ8 9 10 11 สิงหาคม65ท่านใดที่ผูกพร้อมเพย์ก่อน1สิงหาอันนี้ ก็ได้รอบแรก นะครับถ้าบัญชีของท่านไม่มีปัญหาอะไรนะครับคำว่าบัญชีมีปัญหาก็อย่างเช่นที่บอกนะครับบัญชีถูกปิดไปหรือยังบัญชีมีความเคลื่อนไหวไหมนะครับชื่อนามสกุลคำนำหน้าชื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว บัญชีกับในฐานประกันสังคมมันไม่ตรงกันเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้การโอนไม่สำเร็จนะครับอันนั้นท่านผู้ชมก็จะต้องแจ้งประกันสังคม นะเพื่อดำเนินการแก้ไขฐานข้อมูลนะครับ นี่คือรอบแรกนะครับถ้ารอบแรกไม่ได้ก็ต้องรอในช่วงกลางเดือนกันยายนรอบที่2นะครับก็จะมีการโอนซ้ำให้โอนซ้ำทั้งคนที่โอนรอบแรกไม่ผ่านหรือบางท่านอาจจะเพิ่งจะมาผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนภายหลังนะครับก็จะได้รับการโอนรอบที่2เนี่ยวันที่14ถึง16กันยายน65ซึ่งยอดเงินที่จะได้แน่นอนครับมันไม่เท่ากันนะบางท่านเนี่ยจ่ายเกินไปเดือนเดียวอย่างเช่นทางเลือกที่1 70 บาท ท่านจ่ายเต็มไปนะครับส่วนที่มันเกินมาคือ28 บาทอันนี้ท่านก็จะได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ รวมถึงทางเลือกที่2และทางเลือกที่3ด้วยเพราะนั้นเงินส่วนนี้ไม่ใช่โอนคืนทุกคนนะครับไม่ใช่เป็นการ มาตรการ3ขอใดๆนะครับฟังให้ดีนะ เป็นการโอนเงินคืนนะครับคืนส่วนไหนคืนในส่วนของเงินสมทบที่ผู้ประกันตนมาตรา40จ่ายเกินไปนะครับในช่วงที่ประกันสังคมประกาศลดอัตราเงินสมทบนะครับก็คือตั้งแต่สิงหา64ถึงกรกฎาคม65รวมระยะเวลา12เดือนนี้ซึ่งมีการประกาศเนี่ย2รอบนะครับ เนี่ย นะครับให้ท่านผู้ชมดูนะตัวหนังสือเล็กๆใต้แถบสีน้ำเงินทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับงวดเดือนสิงหาคม64ถึงมกราคม65อันนั้นคือ6เดือนแรกที่มีการลดอัตราเงินสมทบนะครับแล้วก็รอบหลังก็คือกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม65อันนี้ก็มาประกาศลดเพิ่มอีก6เดือนหลังนะครับรวมแล้วก็12เดือนนะครับซึ่งก็นี่แหละ นะครับตามที่แจ้งประกันสังคมจะใช้วิธีการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ จะต้องเป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับใครที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ใช้ไม่ได้นะเพราะเบอร์โทรมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นเงินอาจจะเข้าไม่ถูกคนนะครับ ส่วนสำหรับท่านใดที่ไม่ได้เงินคืนในช่วงการโอน2รอบนี้นะครับก็คือช่วงสิงหากับกันยาจะทำอย่างไร นะครับคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือนะครับข้อกำหนดในการคืนเงินสมทบส่วนนี้เนี่ย ทางด้านประกันสังคมแจ้งเอาไว้แล้วนะครับว่าท่านสามารถขอรับคืนได้ภายในระยะเวลา1ปีนับตั้งแต่วันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้นะครับเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ครับลงประกาศในราชกิจจาเนี่ย7สิงหาคมขออภัยครับ7พฤษภาคม นะครับ7พฤษภาคม2565คือวันที่ กฎกระทรวงลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพราะนั้นกฎหมายมีผลบังคับตั้งแต่7พฤษภาคม65ผลมีผลบังคับในการขอคืนก็คือ1ปีท่านผู้ชมก็ต้องนับไปจนถึง6พฤษภาคม2566นะครับ ถ้า2รอบที่จะโอนในช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนสิงหาและกลางเดือนกันยาถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้รับเงินคืนและท่านต้องการที่จะขอรับเงินคืน ท่านผู้ชมยังสามารถนะครับดาวน์โหลดแบบฟอร์มสปส 1-40/7 นะครับหรือไปขอที่สำนักงานประกันสังคมไปกรอกเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้ นะครับแล้วก็ทำเรื่องขอรับเงินคืนในภายหลังจากเดือนกันยาไปก็ได้เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่า2รอบนี้ไม่ได้แล้วคือตัดเลยเสียเงินเลยไม่ใช่นะครับท่านยังสามารถดำเนินการได้อยู่เพราะกรอบระยะเวลาคือ1ปีนับตั้งแต่วันที่กฎหมายกำหนดนะครับอันนี้คือคำแนะนำเพิ่มเติมว่าถ้า โอน2รอบนี้แล้วยังไม่ได้ประกันสังคมก็ไม่ได้มีกำหนดการโอนซ้ำแล้วนะครับหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังก็ค่อยว่ากันเพราะว่าการโอน2รอบนี้ก็คงจะเกือบจะได้คืนกันหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะหลังจากเดือนกันยาไปใครต้องการที่จะขอคืนก็ยังสามารถกระทำได้แต่ท่านผู้ชมต้องไปกรอกเอกสารสปส 1-40/7 นะครับจะดาวน์โหลดปริ้นเอกสารมากรอกเองและส่งไปรษณีย์ก็ได้นะครับส่งแบบลงทะเบียนหรือจะไปที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านที่ท่านสะดวกทุกแห่งทั่วประเทศไปกรอกเอกสารแล้วแจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็โทร1506นะครับได้ตลอด24ชั่วโมงติดยากหน่อยแต่ช่วงนี้ก็ติดง่ายขึ้นเพราะว่ามาตรการต่างๆเริ่มคลี่คลายลงไปนะครับ ต่อไปครับไปเน้นย้ำเรื่องของเงินช่วยเหลือพิเศษ นะครับผู้สูงอายุ ย้ำว่าเป็นเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ6เดือน และ เมื่อวานนี้นะครับแอดมินก็ได้นั่งฟังทางด้านของรอง อธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับในฐานะกรมบัญชีกลาง จำแต่นามสกุลท่านได้นะแว่นแก้วท่านได้ให้สัมภาษณ์ผ่านการจัดรายการของกรมบัญชีกลางนะครับในเพจ Facebook ถึงเรื่องของเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุนี้นะครับจะเป็นการช่วยเหลือพิเศษจริงๆในช่วงที่ เศรษฐกิจตกต่ำซึ่งรัฐบาลเนี่ยช่วย 6 เดือน หน่วยงานต้นสังกัดคือกรมกิจการผู้สูงอายุเป็นผู้เสนอครม.นะครับแล้วกรมบัญชีกลางคือหน่วยงานที่ เป็นหน่วยงานที่โอนเงินเฉยๆไม่ได้ดูแลว่าอะไรอย่างไรรายละเอียดต้องไปถามที่กรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ เมื่อเป็นดังนั้นนะครับผู้สูงอายุบางท่านอาจจะมีการฟังสื่อหลายสื่อฟังข่าวหลายแห่งอาจจะเกิดความสับสนว่าเงินส่วนนี้จะได้ทุกเดือนนะครับจะได้ทุกเดือนตามขั้นบันไดนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นเงินเพิ่มแบบขั้นบันไดคือจะได้ทุกเดือนได้ไปเรื่อยๆซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนะครับตามภาพนะครับขอขอบคุณภาพนี้จากกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่า มติครม.อนุมัติการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุเห็นไหมครับ100ถึง250 บาท 6 เดือน ย้ำว่าท่านผู้ชมจะได้แค่ 6 เดือนแล้วตัวหนังสือ สีดำๆนะครับในแถบบนนะแถบบน ด้านเหนือของตารางเนี่ยนะครับตัวหนังสือสีดำๆเนี่ยเขียนว่า เพื่อบรรเทานะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ใน ช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เห็นไหมครับคือเขาจะช่วยเหลือเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับส่วนจะมีการขยายต่อไปในช่วงเดือนตุลานั้นไหมก็ต้องรอแต่ตอนนี้คือสิ้นสุดแค่เดือนกันยา 65 นะครับ และงบประมาณที่เอามาใช้ก็เป็นงบกลางนะครับเป็นงบกลางงบกรณีฉุกเฉินของปีงบประมาณ 2565 ซึ่งกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพม.เนี่ยเป็นหน่วยงานต้นเรื่องที่เสนอไป เพราะฉะนั้นเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมาท่านใดรับเงินผ่านบัญชีก็ได้กันไปแล้วส่วนท่านใดที่รับเงินสดผ่านอบต.เทศบาลสำนักงานเขตอันนั้นก็สอบถามนะครับท้องถิ่นในพื้นที่ที่ท่านอยู่อาศัยว่าเขาไปเบิกเงินมาหรือยังพร้อมที่จะจ่ายหรือยัง นะครับอาจจะล่าช้ากว่าคนที่รับผ่านบัญชีสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการโอนรอบแรกมีตกเบิกด้วยนะครับวันที่ 19 กรกฎาคม ส่วนครั้งที่2เนี่ยจะโอนวันที่ 19 สิงหาคมอันนี้คือจะโอนแบบเดือนต่อเดือนและไม่มีตกเบิกนะครับเพราะนั้นก็จะได้กันแบบ ขั้นบันไดตามช่วงอายุนะครับคนที่ได้600ก็จะได้เพิ่มอีก100คนที่ได้700ก็จะได้เพิ่มอีก150คนที่ได้800ก็ได้เพิ่มอีก200และคนอายุ90ปีขึ้นไปที่ได้เดือนละ 1,000 เนี่ยท่านก็จะได้เพิ่มอีก250 บาทนะครับในวันที่19 สิงหาและวันที่19 กันยายนส่วนตุลาคม 65 เป็นต้นไปจะมีเพิ่มเติมอย่างไรหรือไม่อันนี้ต้องรอนะครับเบื้องต้นนี้จึงมาเน้นย้ำว่าเงินส่วนนี้ยังไม่มีต่อนะครับได้เพียงแค่6เดือนเท่านั้นคือเมษายนถึงกรกฎาคมขออภัยเมษายนถึงกันยายน65เท่านั้น นะครับแล้วคนที่อายุเพิ่งจะครบ60ปีเนี่ยนะครับเพิ่งจะรับเบี้ยยังชีพตอน พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยอันนั้นแน่นอนครับของเดือนเมษาท่านจะไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆใครที่เพิ่งจะอายุครบ60ปีนะครับแล้วรับเบี้ยยังชีพ หลังเดือนเมษายนหลังเดือนเมษายน คนกลุ่มนี้เนี่ยท่านก็จะไม่ได้ของเดือนเมษานะครับแม้ว่า ทางภาครัฐเขาจะช่วยตั้งแต่เมษาก็ตามโดยจะเป็นการจ่าย อิงกับเบี้ยยังชีพท่านได้รับเบี้ยยังชีพเดือนไหน นะครับท่านก็ต้องไปดูถ้าท่านได้รับตั้งแต่เมษาย้อนขึ้นไปเมษามีนากุมภามกราอันนั้นท่านได้เต็ม6เดือนแต่ถ้าท่านเพิ่งจะอายุครบ60ปีหลังเดือนเมษา65อันนั้นท่านก็จะได้ลดหลั่นกันลงมาอันนี้ทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ส่วนท่านใดที่เกิดก่อน 2504 นะครับเกิดก่อนเดือนตุลาคม 2504 ท่านผู้ชม จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะท่านผู้ชมอายุครบ 70อายุครบ70อายุครบ80หรืออายุครบ90เนี่ย ถ้าท่านเกิดก่อน ตุลา64ขออภัยเกิดก่อนตุลาคม 2504นะ2504ท่านผู้ชมจะยังไม่ได้รับการปรับเบี้ยยังชีพนะครับจะต้องรอปีงบประมาณใหม่ก็คือเริ่มเดือนตุลาคม อย่างเช่นท่านเพิ่งจะอายุครบ70ปีตอนเดือนพฤษภาอย่างเงี้ยบางท่านบอกว่าเอาทำไมยังได้แค่600อยู่ทำไมถึงยังไม่ได้700เพราะท่านเกิดก่อน 2504 ท่านก็จะ ยังไม่ได้นะผมยกตัวอย่างนะครับท่านก็จะยังไม่ได้ท่านต้องรอเดือนตุลาคมท่านถึงจะได้700บาทอย่างของคุณแม่ยายผมอย่างเงี้ยอายุ90ปีละท่านเกิดปีพ.ศ. 2475เห็นไหมครับเกิด2475นี่คือเกิดก่อน 2504 เกิดก่อนตุลา 2504 แน่นอนถูกไหม ของคุณแม่ยายเนี่ยไม่มีเดือนเกิดนะครับมีแต่ปีเกิดคือ2475เขาก็จะตั้งต้นเอาเดือนมกราคม นะครับเดือนมกราคมของทุกปีเป็นเดือนเกิด เมื่อเป็นดังนั้นอายุของคุณแม่ก็จะครบ90ปีเดือนมกราคม65แต่เบี้ยเนี่ยยังได้ในเรทของอายุ89คือ800บาทอยู่ต้องรอเดือนตุลาคม65นะครับเบี้ยจึงจะปรับเป็น 1,000 บาทแบบนี้เป็นต้นนะครับเอามาทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะ ส่วนรายละเอียดจะมีเงินช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้ก็ต้องรอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ จะคนละก้อนเมื่อกี้เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือได้คนละ50กับ100บาทอันนั้นจะได้เฉพาะคนที่มีบัตรสวัสดิการถ้าใครไม่มีบัตรสวัสดิการก็ไม่ได้นะครับเข้าในบัตรสวัสดิการในส่วนของ e-money หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์กดเป็นเงินสดได้รูดซื้อสินค้าได้สะสมได้จนถึงเดือนกันยายน65นะครับเป็นอย่างน้อย นะส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรหรือไม่ก็ต้องรอเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการ ในช่วงกลางเดือนสิงหาด้วยนะครับ ต่อไปครับไปทิ้งท้ายในส่วนของเฝ้าระวังนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา เตือน10จังหวัดนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับมีการออกประกาศแล้วก็ ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่10จังหวัดรวมกรุงเทพมหานครนะครับเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตั้งแต่วันที่27กรกฎาคม65เป็นต้นไป ก็น่าสนใจเพราะว่า27เนี่ยวันพุธใช่ไหมครับพอ28ก็เป็นวันเฉลิมเนี่ยแล้วก็เริ่มเป็นวันเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวนะครับหลายท่านอาจจะไปเที่ยว ก็ระมัดระวังติดตามข่าวสารให้ดีนะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับประสาน10จังหวัดอันได้แก่นะครับ จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดชัยนาทจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดลพบุรีจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดสมุทรปราการรวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับให้เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นนะครับตั้งแต่ 27 กรกฎาคม 65 เป็นต้นไป ซึ่งก็ได้ประสานให้มีการจัดเจ้าหน้าที่ติดตามเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจาก กรมชลประทานนะครับของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับรวมถึงพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำที่จะไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับจะมีปริมาณน้ำค่อนข้างมากนะครับจึงออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องนี้เอาไว้นะครับส่วนตอนนี้ฟ้าฝนข้างนอกก็ยังครึ้มพร่ำครึ้มพร่ำอยู่นะใครเพิ่งจะเลิกงานก็รีบกลับบ้านแล้วกันนะครับขับรถด้วยความระมัดระวังฝนตกแรงก็ จอดพักได้จอดหลบฝนได้ก็จอดอย่าฝืนนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับทิ้งท้ายกับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในช่วงเที่ยงบ่ายๆเราก็คงจะทราบว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้จะมีการพิจารณาในเรื่องของมาตรการโครงการอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ที่เราจะต้องเฝ้าจับตาดูก็คือเรื่องของการเคาะอนุมัติวันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในช่วงเดือนสิงหาคมตามที่กระทรวงการคลังเคยเปรยๆไว้แต่ตอนนี้เรายังไม่ทราบวันที่แน่นอนนะครับรวมถึงรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนนะครับเราคงจะได้มาเน้นย้ำกันนะครับถ้าสะดวกแอดมินก็จะจัดรายการสดนะครับเพื่อสรุปประเด็นในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วมาร่วมพูดคุยสอบถามกันได้ในรายการสดนะครับ ทิ้งท้าย เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุน อุดหนุนซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของทางช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตรีชฎาบอดี้เซรั่มนะครับช่วยลด กลิ่นตัวกลิ่นเต่านะครับแล้วก็ลดเหงื่อข้อศอกดำหัวเข่าดำส้นเท้าแตกนะครับใช้ได้ดีเลยนะครับมีคุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะครับ1ซองเนี่ย59 บาทนะครับซองประมาณนี้นะครับ1ซอง59 บาทหรือถ้ายกกล่องก็จะมีอยู่10ซองนะครับราคาเต็ม590โปรโมชั่นตอนนี้เหลือเพียง399เท่านั้นนะครับสนใจก็ add ไลน์หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ที่ 0929707118 นะครับรวมถึงสบู่กายาไวโซฟนะครับอันนี้ก็ยังขายดีเรียกว่าขายดีมากเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นส้มจิ๋วเพียงแค่ปริมาณ15 กรัมนะครับก้อนละ29 บาทก็ใช้ได้ดีนะครับสนใจก็โทรศัพท์และ add ไลน์เข้ามาได้นะครับเบอร์โทรเมื่อสักครู่นะครับ 0929707118 นะครับท้ายที่สุดนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารจาก Anews Time นะครับปลอดโรคปลอดภัยรวยๆเฮงๆโดยทั่วหน้านะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ